Baby Bedtime Story นิทานเรื่อง ดอกแก้วริมธาร กระครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆริมลำธารใส มีสายน้ำไหลรินไม่เคยเหือดแห้ง ต้นไม้สองฝั่งเขียวชอุ่ม ดุจผืนผ้าผืนใหญ่ โอบล้อมชาวบ้านเอาไว้ ชาวบ้านในที่แห่งนี้ล้วนทำไร่ทำนา ใช้ชีวิตเรียบง่าย อาศัยความพอเพียงเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ทุกเช้าจะได้ยินเสียงไก่ขัน ปนเสียงน้ำกระทบหิน และเสียงหัวเราะของเด็กๆ ที่วิ่งเล่นริมทุ่ง ในหมู่บ้านนี้มีหญิงสาวรูปงามนามว่าแก้ว ผิวพรรณของนางขาวดุจกลีบดอกจำปูน ดวงตากลมโต แฝงไปด้วยความอ่อนโยน รอยยิ้มพิมพ์พร้าวดุจแสงจันทร์ยามค่ำคืน แม้จะเป็นเพียงลูกชาวนาผู้ยากจนเท่านั้น แต่แก้วก็มีจิตใจใสสะอาด และเปี่ยมไปด้วยความเมตตา เพราะความอ่อนหวานและมีกิริยามารยาทงดงาม ทำให้ทุกคนรักใคร่เอ็นดูแก้วนัก ตรงข้ามหมู่บ้านนี้ มีหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่ากล้า เป็นลูกชายของช่างตีเหล็ก แม้ว่าจะยากจนเช่นกัน แต่เขาเป็นคนกล้าหาญ ซื่อตรง และมีฝีมือในการทำงานยิ่งนัก กาและแก้วเกิดในหมู่บ้านเดียวกัน บ้านเกิดอยู่ไม่ไกลกันมากนัก หลังจากเสร็จงานทุ่ง ทั้งสองก็มักจะวิ่งเล่นกันริมลำธารกับเพื่อนๆ ตั้งแต่ยังเด็ก เมื่อครั้งยังเด็ก ในวันหนึ่ง แก้วเกิดพลัดตกลงไปในลำธาร เพราะเหยียบหินลื่น เด็กน้อยทั้งหลายต่างตกใจร้องเสียงหลง แต่ก้ากระโดดลงไปช่วยแก้ว คว้ามือของแก้วขึ้นมาจากน้ำด้วยแรงแขนเล็กๆ แก้วมองตาก้าด้วยความซาบซึ้ง แม้ว่ายังเด็ก แต่นับตั้งแต่นั้นมา แก้วก็เก็บความกล้าหาญของก้าเอาไว้ในใจเสมอ เมื่อเติบใหญ่ขึ้น ทั้งคู่ก็ยังคงสนิทสนมกัน ไม่ว่าจะไปนา หาบน้ำ เก็บฟืน หรือว่าไปช่วยงานบุญที่วัด กามักนั่งเคียงข้างแก้วเสมอ ในงานบุญประจำปีของหมู่บ้าน กาจะช่วยแบกเก้าอี้ แล้วช่วยตั้งศาลา ในขณะที่แก้วช่วยทำขนมไทย แจกจ่ายรอยยิ้มอ่อนหวานให้กับชาวบ้าน ชาวบ้านหลายคนต่างพากันแซวว่า เออ ดูสิ สองคนนั้นเหมือนอย่างกับผัวเมียตัวน้อยๆกันเลยนะ ทั้งกาและแก้วต่างเขินอาย แต่ก็ไม่กล้าพูดอะไรออกมา แต่ในใจกลับอบอุ่นยิ่งนัก ต่อมาในเย็นวันหนึ่ง แสงอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำ ทอประกายสีทองอาบทุ่งนาเหลืองอร่าม สายลมพัดกลิ่นรวงข้าวหอมกรุ่นไปทั่ว ท้องฟ้าแต่งแต้มด้วยแสงสีส้มแดง แก้วเดินแบกฟ่อนข้าวหนักอึ้งอยู่บนบ่า มีแววตาอ่อนล้า เหงื่อเม็ดเล็กไหลลงข้างแก้ม ทันใดนั้น ขาของแก้วก็เกิดสะดุดกอหญ้าขึ้น ฟ่อนข้าวเกือบหลุดมือ นางแทบล้มลง แต่ก่อนที่ร่างจะทรุด กาก็รีบวิ่งเข้ามารับเอาไว้ได้ทัน เขายื่นแขนช่วยประคอง แย่งฟ่อนข้าวกองใหญ่มาแบกแทนอย่างง่ายดาย นี่แก้ว นี่เจ้าช่างดื้อนักนะ จะหอบเองทำไมกันเล่า ฟ่อนใหญ่ขนาดนี้ ใครจะไปให้แม่หญิงตัวบางๆแบบเจ้า แบกกันได้ลงคอเล่า มีอะไรก็บอกข้าได้นะ แก้วหน้าแดงเล็กน้อย รีบเช็ดเหงื่อด้วยชายผ้าซิ่น มองฟ่อนข้าวที่ร่วงหล่นลงพื้น แล้วถอนหายใจยาว พร้อมกับยิ้มบางๆ ก็ฉันอยากช่วยพ่อแม่ อยากทำได้เหมือนคนอื่นๆนะจ๊ะ ไม่อยากให้ใครมาว่าว่าฉันอ่อนแอ กาวางฟ่อนข้าวลง หันมาจ้องหน้านางอย่างจริงจัง ดวงตาคู่นั้นทอประกายอ่อนโยนแต่กลับมั่นคงยิ่งนัก เจ้าทำงานหนักแล้วนะแก้ว ไม่จำเป็นต้องฝืนหรอกนะ ข้าสัญญานะ ว่าจะคอยช่วยเอ็งเสมอ จะไม่ยอมให้เอ็งต้องลำบากเพียงลำพังหรอกนะ คำพูดของเขาแม้ว่าจะเรียบง่าย แต่กลับดังชัดเจนในหัวใจของแก้ว แก้วยกมือปัดน้ำตาที่คอเบ้า พร้อมยิ้มและเอ่ยขึ้นเสียงสั่น ฉันเองก็อยากให้กล้า ดูแลฉันไปจนแก่เฒ่า แสงอาทิตย์สุดท้ายของวันส่องประกายทาบบนใบหน้าของทั้งสองคน ราวกับธรรมชาติช่วยเป็นพยานรักเงียบๆ ร่มอ่อนๆ พัดรวงข้าวเอนโอนพลิ้ว ดุจโบกไหวด้วยความยินดี ทั้งก้าและแก้ว ยืนมองกันอยู่เนิ่นนาน หัวใจเต้นแรง ราวกับเวลาหยุดลงในทุ่งนาสีทองในยามเย็นนั้น ต่อมาคืนวันพระจันทร์เต็มดวง ลอยเด่นกลางฟากฟ้า ทอแสงนวลขาวอาบทั่วทั้งหมู่บ้าน เงาจันทร์สะท้อนลงบนลำธารใส เสียงจิ้งหรีดและกบเขียด ขับขานเป็นท่วงทำนองแห่งธรรมชาติ สายลมอ่อนพัดให้ใบไผ่เสียดสีกันดังแผ่วเบา คล้ายบรรเลงเป็นเพลงกล่อมรัก กาและแก้วนั่งเคียงกันอยู่บนตลิ่ง ริมลำธารที่ทั้งคู่เคยนั่งเล่นกันเมื่อตอนยังเด็ก กามองจันทร์ด้วยสายตาแน่วแน่ ราวกับรวบรวมความกล้าทั้งหมดไว้ในคืนนี้ เขาหักกิ่งไม้เล็กๆจากกอใกล้ตัว ใช้มีดพกค่อยๆสลักชื่อ กาคู่กับแก้ว ลงไปทีละตัวอักษร เมื่อเสร็จเขายื่นกิ่งไม้นั้นให้กับแก้ว ดวงตาของเขาสั่นละลิก แต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น แก้วเอ้ย ตั้งแต่วันแรกที่เราได้รู้จักกัน จนกระทั่งบัดนี้ ใจข้าไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยสักนิด ข้ารักเจ้านะ แล้วก็จะรักตลอดไป ไม่ว่าฟ้าจะมืดหรือสว่าง ข้าขอสัญญา ข้าจะรักเอ็งคนเดียวเท่านั้น แก้วรับกิ่งไม้นั้นไว้ในมือ ดวงตาของนางร้อนเผา หัวใจเต้นแรงยิ่งนัก นางก้มหน้าด้วยความเขินอาย ริมฝีปากสั่น แต่ดวงตาทอประกายแห่งความสุข น้ำใสเอ่อคลอ ฉันก็รักเอ็งเช่นกันกล้า ตราบจนวันที่ดวงจันทร์มิทอแสง ตราบจนสายน้ำในลำธารเหือดแห้ง ฉันจะไม่ทอดทิ้งเอ็งเลยสักวัน สิ้นคำ ทั้งคู่สบตากันเนิ่นนาน ราวกับปล่อยให้หัวใจสื่อสารแทนถ้อยคำ แสงจันทร์ส่องใบหน้าของพวกเขาอาบไปด้วยความอ่อนโยน ลมเย็นโบกไหวพฤกษา ดุจธรรมชาติร่วมเป็นพยานรัก แล้วทั้งคู่ก็ยกมือแตะกิ่งไม้ที่สลักชื่อไว้ด้วยกัน จารึกเป็นคำมั่นสัญญา ณ ริมลำธารใส ที่เคยเป็นสนามเด็กเล่นในวันวาน บัดนี้ได้กลายเป็นพยานแห่งรักนิรันดร์ของคนทั้งคู่ จากค่ำคืนนั้นเป็นต้นมา กาและแก้วต่างผูกพันมั่นคง มอบหัวใจให้แก่กาและกัน ดุจคำสัตย์สาบานว่าจะรักกันตราบจนสิ้นลมหายใจ แต่ว่าในหมู่บ้านเดียวกันนี้ ยังมีชายหนุ่มอีกคน ชื่อว่าขุนแผนย้อย เขาเป็นลูกผู้ใหญ่บ้าน มีฐานะร่ำรวย เป็นคนเอาแต่ใจยิ่งนัก เย่อหยิ่ง และชอบเอาชนะ เขาได้ยินกิตติศัพท์ว่าสาวแก้วนั้น รูปโฉมงามยิ่งนัก จึงหมายตาอยากได้มาเป็นภรรยา แม้รู้ว่านางนั้นรักอยู่กับกล้าแล้วก็ตาม ในคืนหนึ่ง หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเงียบสงัด มีเพียงเสียงจิ้งหรีดและเสียงลมพัดใบกล้วย เสียดสีกันเป็นระยะ พระจันทร์ซ่อนอยู่หลังเมฆ ทำให้ความมืดปกคลุมไปทั่ว ทว่ามีร่างชายหนุ่มผู้หนึ่ง ควบม้าสีดำมาหยุดที่หน้าบ้านไม้เก่าของครอบครัวแก้ว ชายผู้นั้นก็คือขุนแผนย้อย ลูกผู้ใหญ่บ้าน ผู้มีฐานะร่ำรวยและอำนาจเหนือชาวบ้าน เขาก้าวลงจากหลังม้า มือหิ้วหีบเหล็กบรรจุทองคำ เครื่องประดับ และผ้าไหมแพรพัน ก่อนจะเคาะประตูไม้เสียงดังลั่น พ่อแม่ของแก้วสะดุ้งตื่น รีบออกมาต้อนรับด้วยความงุนงง เพราะไม่คาดคิดว่าบุคคลสูงศักดิ์เช่นเขาจะมาเยือนบ้านยากจนยามค่ำคืนเช่นนี้ ขุนแผนย้อย ยกหีบของมีค่าขึ้นมาเปิดต่อหน้า ทั้งทองคำวาววับ สร้อยเงิน ผ้าแพรพันสีสด และถุงข้าวสารเต็มถัง สะท้อนแสงตะเกียงล่อใจยิ่งนัก ของทั้งหมดนี้ข้าจะมอบให้กับครอบครัวของท่าน หากว่าพวกท่านยกลูกสาวคนงามให้กับข้า ครอบครัวของท่านก็จะอยู่สุขสบายไปชั่วชีวิต ไม่ต้องเหนื่อยหาบน้ำตามข้าวอีกแล้ว พ่อแม่ของแก้วมองหน้ากันอย่างลำบากใจยิ่งนัก ดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยจากความยากจน ข้าวในยุ้งร่อยหรอ เสื้อผ้าขาดเก่า แต่เมื่อหันไปคิดถึงใบหน้าของลูกสาวผู้ใสซื่อ จิตใจก็สั่นสะท้าน มารดาของแก้วเอ่ยเสียงสั่น ราวกับกั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ ท่านขุน แม้ครอบครัวของพวกเราจะยากจนยิ่งนัก แต่ลูกสาวข้ามีคนรู้ใจอยู่แล้ว และนางก็รักมั่นกับชายผู้นั้นยิ่งนัก ข้ามิอาจบังคับใจของลูกสาวข้าได้หรอกนะ บิดาของแก้วเสริมด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แม้จะแฝงไปด้วยความหวาดเกรงในอำนาจของขุนแผนย้อยก็ตาม เงินทองข้าวของของท่านมันมากมายก็จริงอยู่ แต่หากแลกกับน้ำตาของลูกสาวแล้ว ข้ามิอาจรับไว้ได้หรอกนะ ขอให้ท่านอย่าได้บังคับกันเลย จงนำของกลับไปเสียเถิด คำตอบนั้นทำให้สีหน้าของขุนแผนย้อยมืดดำ เขากำมือแน่นจนเส้นเลือดปูดโปน ดวงตาวาววับไปด้วยความโทสะ แต่ก็พยายามฝืนยิ้มเย้ย ฮะ พวกเจ้าปฏิเสธข้าเช่นนั้นหรือ ได้ ข้าจะรอดูว่าไอ้ชาวบ้านต่ำต้อยอย่างไอ้ก้า มันจะรักษานางแก้วไว้ได้สักกี่น้ำกันเชียว พูดจบ เขาก็กระแทกฝีเท้าลงกับพื้น ปิดหีบทองคำดังปัง แล้วหันหลังควบม้าออกไปในความมืด ทิ้งไว้เพียงสายลมพัด และความหวาดหวั่นในใจของพ่อแม่แก้ว ที่รู้สึกว่าพายุร้ายกำลังจะมาเยือนลูกสาว หลังจากถูกปฏิเสธ ขุนแผนย้อยกลับไปด้วยความแค้น ดวงตาเต็มไปด้วยไฟโทสะ เขากัดฟันกรอด พลางตะโกนในใจ เฮ้อ หากข้าไม่ได้นางแก้วเป็นเมีย ก็อย่าหวังว่าจะมีใครได้ ไม่นานนัก เขาก็คิดอุบายชั่วร้าย จ้างพวกนักเลงหัวไม้จากหมู่บ้านใกล้เคียง มาสร้างเรื่องใส่ร้ายว่ากาขโมยของจากวัด ทั้งเงินทำบุญ และเครื่องใช้ของพระ ในรุ่งเช้าวันถัดมา ข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านบางคนเริ่มกระซิบกระซาบ นี่ได้ยินหรือไม่ ไอ้กาน่ะ มันเป็นขโมยนะ มันไปขโมยของวัด ไม่นึกเลยว่าคนซื่อๆอย่างไอ้กา มันจะทำเรื่องเช่นนี้ได้ กาสีหน้าเคร่งเครียด หัวใจปวดร้าวยิ่งนัก เขายืนท่ามกลางชาวบ้านที่มองด้วยสายตาเคลือบแคลง น้ำเสียงสั่นเครือ แล้วเอ่ยขึ้น พี่น้องทั้งหลาย ข้ามิได้ทำดังเช่นที่เขากล่าวหาเอาไว้ ด้วยความเคารพ ข้าเคารพรักวัดดุจพ่อแม่ จะกล้าทำเรื่องเช่นนั้นได้อย่างไรกัน ชาวบ้านบางคนยังคงลังเล แก้วก้าวออกมา นั่งยืนข้างกายยังไม่หวาดหวั่น ดวงตาสุกสว่างด้วยความมั่นใจยิ่งนัก ทุกคนก็รู้ดี กาน่ะเป็นคนซื่อสัตย์มาตั้งแต่ยังเด็ก หากไม่มีหลักฐานแล้ว ก็อย่าได้ปักปำเขาเลยนะ ข้าขอสาบานต่อหน้าพระจันทร์และลำธารแห่งนี้ หากกาเป็นโจรจริง ขอให้ข้าสิ้นชีวิตไปเดี๋ยวนี้ แต่หากว่าเขาบริสุทธิ์ ก็ขอให้ความจริงเปิดเผยด้วยเถิด เสียงแก้วก้องกังวาน จนผู้เฒ่าผู้แก่ที่นั่งฟังอยู่ต้องพยักหน้ารับ พวกเขาเห็นความจริงใจ จึงออกหน้าช่วยสืบหาความจริง รายวันผ่านไป ผู้เฒ่าผู้แก่ติดตามร่องรอย จนจับได้ว่าพวกนักเลงที่สร้างเรื่อง เป็นคนจากนอกหมู่บ้าน ถูกขุนแผนย้อย วาจาทำเรื่องขึ้นมา เมื่อความจริงถูกเปิดโปง ชาวบ้านต่างพากันโกรธเคือง หันไปมองขุนแผนย้อยด้วยสายตาดูหมิ่น <laughs> เป็นถึงลูกผู้นำแทนที่จะซื่อสัตย์กลับทำเรื่องต่ำช้าถึงเพียงนี้ได้ยังไงกัน ขุนแผนย้อยหน้าเสีย เหงื่อผุดเต็มหน้าผาก แต่ยังคงฝืนหัวเราะเยาะ ฮะ แม้พวกเจ้าจะรู้ แต่คิดหรือว่าข้าจะยอมแพ้ง่ายๆ ข้ายังมีทางอีกของข้า คอยดูเถอะ พวกเอ็งจะต้องได้รับบทเรียน เขากระแทกเท้าเดินจากไป ทิ้งไว้แต่ความข้างแค้นในใจ ที่ยิ่งทวีคูณมากขึ้น แก้วหันไปจับมือของกล้าแน่น เอ่ยเสียงสั่นสะท้อนหัวใจ ข้าเชื่อมั่นในตัวเจ้าเสมอนะกล้า ไม่ว่าใครจะว่าเช่นไร ข้าจะอยู่ข้างเจ้าตลอดไป กามองนางด้วยแววตาซาบซึ้ง หัวใจที่เจ็บปวดกลับอุ่นขึ้น เพราะรู้ว่ารักแท้ของแก้วมั่นคงดุจขุนเขา หลายวันต่อมาในคืนหนึ่ง หลังจากแผนใส่ร้ายกล้าล้มเหลว ขุนแผนย้อยก็ยิ่งเดือดดาล เขาไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาง่ายๆ พลันคิดในใจว่า เฮ้ย หากข้ามิอาจได้นางแก้วมาด้วยดี ข้าก็จะใช้กำลังชิงนางมาเป็นของข้าเสีย ไม่นาน เขาจึงรวบรวมนักเลงใจหยาบ วางแผนลอบฉุดแก้วในยามค่ำคืน ขณะที่นางกำลังเดินกลับจากทุ่งเพียงลำพัง ในคืนนั้น แก้วเดินเลียบลำธารกลับบ้าน ท้องฟ้ามืดสนิท มีเพียงแสงจันทร์ลอยเด่น เสียงสายลมพัดใบหญ้าไหวสะท้อนความวังเวง ไม่นานนัก เงาร่างกำยำหลายคนก็พุ่งออกมาจากพุ่มไม้ พยายามจับแขนและปิดปากแก้วเอาไว้ แก้วขัดขืนดิ้นสุดแรง ปล่อยข้า ปล่อยข้านะ นี่พวกเจ้าเป็นใครกัน ขุนแผนย้อยหัวเราะสะใจ ถึงเวลาแล้วที่เจ้าจะต้องเป็นของข้านางแก้ว คราวนี้จะไม่มีใครช่วยแกได้อีก ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหนักแน่นก็ดังขึ้นพร้อมคบไฟสว่างวาบ กาและชาวบ้านอีกหลายคนวิ่งเข้ามาช่วย หลังจากที่แก้วเคยบอกกาว่ามีคนแอบติดตามมองนางอยู่หลายวันแล้ว กาจึงเฝ้าระวังและชวนชาวบ้านมารอบดู หยุดเดี๋ยวนี้นะ แผนชั่วของแก ไอ้ขุนแผนย้อย พวกเรารู้หมดแล้ว ชาวบ้านกู้กันเข้ามา อย่าคิดร้ายกับนางแก้วเลย ไอ้คนชั่ว การต่อสู้เกิดขึ้นกลางลำธาร ก้ากับขุนแผนย้อยปะทะกันดุเดือด เสียงหมัดปะทะกันดังสนั่น จนสุดท้ายกาเป็นฝ่ายเหนือกว่า ชาวบ้านช่วยกันจับพวกนักเลงมัดเอาไว้ ขุนแผนย้อยตะโกนด้วยความเครียดแค้น ข้าจะไม่ยอมแพ้ สักวันนางแก้วจะต้องเป็นของข้า แต่ชาวบ้านไม่ฟังอีกต่อไปแล้ว พวกเขาพาขุนแผนย้อยไปมอบให้กับผู้ใหญ่บ้านลงโทษ ส่วนแก้วก็โผล่เข้ากอดกล้า น้ำตาไหลด้วยความโล่งใจ กล้า ถ้าไม่มีเจ้า ข้าก็คงสิ้นแล้วละ กล้าโอบไหล่ของแก้วไว้แน่น ตราบใดที่ข้ายังมีลมหายใจอยู่ ไม่มีผู้ใดแตะต้องเจ้าได้แม้แต่ปลายผม แก้ว ไม่ต้องกลัวนะ ส่วนทางด้านของขุนแผนย้อย ก็ถูกผู้ใหญ่บ้านผู้เป็นพ่อลงโทษ นี่ ไอ้ขุนแผนย้อย เจ้านี่ใจชั่วยิ่งนัก คิดจะรังแกหญิงสาวผู้บริสุทธิ์ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป อย่าได้มาเหยียบบ้านของข้า ไปให้พ้น ชาวบ้านตะโกนก้อง ไล่มันไป อย่าให้คนชั่วเช่นนี้มาทำร้ายใครได้อีก ขุนแผนย้อย แม้จะเจ็บกายและเจ็บใจ แต่เมื่อเห็นสายตาแข็งก้าวของคนทั้งหมู่บ้าน ต่างก็จำถอยหนีไปอย่างอับอาย หัวใจยังคงเก็บความแค้น แต่ไม่อาจทำสิ่งใดได้อีก ทางด้านกล้าและแก้ว หลังจากผ่านเรื่องราวร้ายๆ ทั้งสองก็ยิ่งตระหนักถึงความรักมั่นคงที่มีต่อกัน วันเวลาผ่านไปไม่นานมากนัก ครอบครัวของทั้งคู่และชาวบ้านในหมู่บ้าน ต่างเห็นพ้องต้องกันว่าให้จัดพิธีแต่งงานเล็กๆอย่างเรียบง่ายให้กับคนทั้งคู่ ในเช้าวันแต่งงาน ทุ่งนาสีทองทอดยาวสุดสายตา เสียงกลองยาวและเพลงแห่นำขบวนดังขึ้นอย่างรื่นเริง กาสวมเสื้อผ้าไหมสีขาวสะอาด ด้านแก้วสวมผ้าซิ่นสีพื้นเมือง ผมเก้ามวยปักดอกไม้ป่าหอมกรุ่น ท่ามกลางศาลากลางหมู่บ้านที่ประดับด้วยดอกไม้ป่าอย่างเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ชาวบ้านทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ต่างมาร่วมเป็นสักขีพยานรัก ผู้เฒ่าผู้แก่ทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือ ส่งคำอวยพรให้กับทั้งคู่ ครองรักกันยืนยาว ดุจต้นไม้ใหญ่ที่หยั่งรากลึก แก้วยิ้มทั้งน้ำตา ในที่สุดเราก็ได้อยู่เคียงข้างกันจริงๆแล้วนะก้า กาจับมือของแก้วแน่น ข้าสัญญานะ ข้าจะดูแลเจ้า ไปตราบจนสิ้นลมหายใจของข้า เสียงหัวเราะและคำอวยพรดังก้องไปทั่วทั้งหมู่บ้าน วันนั้นไม่ได้หรูหรา ไม่ยิ่งใหญ่ แต่เปี่ยมไปด้วยความสุขและความอบอุ่นที่แท้จริง พ่อแม่ของแก้วกล่าวด้วยน้ำตาปลื้มปีติ แม่ลูกของเราจะไม่ได้ทองของผู้ใหญ่บ้าน แต่ก็ได้เพชรแท้ นั่นก็คือน้ำใจและก็ความซื่อสัตย์ของกล้า ตั้งแต่นั้นมากล้าและแก้วก็ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอย่างเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความรัก ความเข้าใจ และเรื่องราวของทั้งคู่ก็ได้ถูกเล่าขานสืบมาในหมู่บ้านว่า ความรักแท้ไม่อาจซื้อได้ด้วยทรัพย์สินเงินทอง
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ